สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ FC ทุกๆคนค่ะ เข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ไปชมรถ Nissan Navara 4 ประตู 2.5e นะคะ เป็น Nissan Navara Black Edition ปี 2019 เกียร์ธรรมดานะคะ ก็คือคันนี้ค่ะเป็นสี Burning Red นะคะ สีแดงนะคะ มีตัดกับสีดำด้วยคันนี้นะคะ เป็นคันที่เขารุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิสสันตกแต่งมาให้ดูแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็มี detail ภายในมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ Nissan Navara Black Edition 4 ประตู 2.5e ปี 2019 เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ระยะทางการใช้งานค่ะอยู่ที่ 48,000 กิโลกว่าๆเองนะคะ คันนี้เป็นสี Burning Red นะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็ตกแต่งสติกเกอร์สีดำนะคะ มีสติกเกอร์ 3 มิติด้วยนะคะ คันนี้ดูแข็งแกร่งดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะน้ำหนึ่งขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกันค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ รุ่นนี้ป้ายทะเบียนคันนี้ก็คือเป็นป้ายทะเบียนตัวนี้เลย2ขอไข่ละจุฬา1139 กรุงเทพมหานคร คันนี้เดิมทีนะคะ เป็นป้ายทะเบียนของจังหวัดแพร่นะคะ มีตัดด้วยเส้นสีส้มด้านล่างด้วยนะคะ กรอบไฟค่ะ คันนี้ค่ะเป็นกรอบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำนะคะ สี piano black ด้วย อันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ ส่วนถัดไปเลยค่ะ ในส่วนของล้อกันบ้าง ล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อตีโป่งน้ำหนึ่งให้ดูภายในซุ้มล้อ อันนี้ก็คือภายในซุ้มล้อนะคะ ยางค่ะ คันนี้ ยางปี 19 ซีรีส์ยางคันนี้ ตรงนี้25560 แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ แม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กเดิมๆเลย คันนี้นะคะ มีบันไดข้างด้วย บันไดข้างก็ตัด ขอบเส้นสีส้ม อันนี้ก็คือสติกเกอร์ 3 มิตินะคะ ดูดุดันดูแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยคันนี้ กระจกข้างสีดำค่ะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างตัดเส้นสีส้มอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้ มีลูกเล่นเยอะเนาะ กระจกค่ะ ก็ ตัดขอบโครเมียม ที่เปิดเป็นสีดำ กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ กระจกนิสสัน ภายในค่ะ ฝั่งประตู อันนี้ก็คือที่จับเป็นโครเมียม ปุ่ม กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ กระจกข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เปิดปิดไฟฟ้าตัวอาจจะเป็นตัวหมุน กระจก อันนี้ก็คือเป็นแอร์เป็นทรงกลม พวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยหนัง หุ้มหนังพวงมาลัยหุ้มหนัง นี่ค่ะมีเย็บได้ สีส้มด้วย พวงมาลัย power multi function นะคะมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัย หนังเบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังค่ะแล้วก็ตะเข็บเดินด้ายสีส้ม คันนี้มีแอร์แบ็กให้2ลูกคู่หน้านะคะ เกียร์ธรรมดา6เกียร์ หน้าจอค่ะเชื่อมต่อบลูทูธ ก็คือเล่นได้ทั้งApple CarPlay นะคะ Android Auto อันนี้คือปุ่มแอร์เนาะAUX ตรงนี้ก็คือ USB อยู่ตรงนี้ Power Outlet เชื่อมต่อหน้าจอ กดตรงพวงมาลัยได้เพราะว่าพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน ตรงนี้ก็คือ ที่วางแก้วเนาะ อันนี้ก็คือ ปุ่มกดไม่ได้ ขอบที่วางแก้วเป็น สีเทาเมทัลลิก ด้านใน มี power outlet อยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง power outlet ตรงนี้อีกหนึ่ง และก็มีอีกหนึ่งที่ค่ะเพิ่งเห็น ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่ รุ่นนี้มันมี power outlet ตรงนี้ด้วย แปลกดีนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือน่าจะที่ใส่ของมาดูข้อมูลรถกันบ้างนะคะราคาค่ะคันนี้อยู่ที่ 579,000 บาทค่ะ Nissan Navara Black Edition 2.5e 4 ประตูนะคะคันนี้รุ่นปีพ.ศ. 2019 คันนี้เขียนว่าสีแดงดำเนาะเครื่องเชื้อชนิดเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ4สูบ163แรงม้านะคะนี้ระยะทางการใช้งาน 48,000 กิโลกว่าๆเองค่ะเจ้าของรถลำดับที่2ค่ะรถทุกรุ่นทุกค่ายนะคะที่น้ำหนึ่งมาแนะนำนะคะเช่นรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งค่ะสามารถตรวจสอบแหล่งที่ไปที่มาที่ไปได้นะคะ เป็นเจ้าของคนขับมือเดียวค่ะ ข้อมูลการประสบภัยไม่มีค่ะก็คือไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถัง ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือ ด้านหน้าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็คือ ข้อมูลรถ อันนี้ ให้ดูเลยว่าเคย เปลี่ยนป้ายมาจากจังหวัดแพร่ เปลี่ยนมาเป็นบริษัทเพชรยนต์แล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างเนาะ ที่จับด้านหลังก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นเย็บตะเข็บด้ายสีส้ม โครเมียม เบาะด้านหลังค่ะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันเดินตะเข็บด้ายสีส้มเช่นเดียวกันคันนี้มีแอร์หลังด้วยนะคะแล้วก็ มีที่วางที่ใส่ ช่องใส่แก้ว กระเป๋าจิงโจ้ ไฟอ่านแผนที่ ขอขึ้นไปเลย มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ตรงห้องตรงกลาง อันนี้คือ ตรงนี้นะคะก็คือที่ใส่แว่นตาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดไฟซ้าย ไฟขวาไฟซ้าย อันนี้มันกดปุ่มลงอ๋อนี่คือเปิด โอเคกระจกมองหลังนะคะมีตัวตัดแสงด้วยนี่ ตัดแสง แอร์แบ็ก2ลูกคันนี้มีแอร์หลัง กระเป๋าจิงโจ้ ด้านหลัง อันนี้น่าจะเป็นตัวที่แขวนกับคาร์ซีท ก็คือมี belt ให้ โอเคภายในกว้างขวางค่ะ ดูสวยมีแอร์หลังด้วย แผ่นยาง ให้ดูขอบ ประตู ต่างๆ สติกเกอร์อยู่ครบ ไฟท้าย LED คันนี้มี กล้องถอยด้วยนะคะ มีกล้องถอย ตา Nissan Navara อยู่ครบ ตัวรับสัญญาณนะคะเป็นครีบปลาฉลาม นี่คือตัวรับสัญญาณทรงครีบฉลามนะคะมีไฟเบรกดวงที่3ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะก็สามารถ ติดต่อสอบถามปรึกษาได้ฟรีค่ะนะคะเพียงแค่คุณมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เอามายื่นได้เลยนะคะแล้วก็ statement หรือใบรับรองเงินเดือน statement ใบรับรองเงินเดือนแล้วก็สลิปย้อนหลัง statement ย้อนหลัง6เดือนสลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลัง3เดือนหรือว่าล่าสุดนะคะหรือว่าใบรับรองเงินเดือนเพียงเท่านี้นะคะคุณก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้คนที่ติดแบ็คลิสต์นะคะก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวน้ำหนึ่ง พาไปดูเครื่องด้านหน้าบ้างนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ที่ปัดน้ำฝน น้ำมันเบรกน้ำมัน power เครื่องยนต์นิสสัน ไม่มีชนหนักนะคะเครื่องเดิมๆ ให้ดูร่องรอย ไม่มีเปลี่ยนนะคะไม่มีเปลี่ยนตัวเครื่องนะคะไม่มีสับเปลี่ยนไม่มีตัดต่อรถใดๆทั้งสิ้นไม่มีจมน้ำตัวปั๊มต่างๆอยู่ครบนะคะ รอยเมคอาร์ตอยู่ครบ นี่ค่ะ นิสสันไทยแลนด์ น็อตนะคะไม่มีถูกไขไม่มีถูกขยับเลย รอยเมคอาร์ตต่างๆก็อยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะคะยังสภาพดีอยู่เลย ไม่ตกท้องช้าง คันนี้นะคะ สวยค่ะ ระยะทางการใช้งาน 48,000 กิโลกว่าๆเองนะคะ เอาละค่ะ ได้ดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกไปแล้วเนาะกับ Nissan Navara Black Edition 2.5e คันนี้นะคะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 48,000 กิโลกว่าๆเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะ คันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สวยมากๆ แล้วก็ระยะทางการใช้งานน้อย รถทุกรุ่นทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งใด ๆ ทั้งสิ้นไม่มีจมน้ำนะคะ หรือว่ามาประกอบใหม่ทำใหม่นะคะ มาย้อมขายไม่มีแน่นอนค่ะ สามารถตรวจสอบประวัติได้นะคะ รถคันนี้ไม่กรอไมล์ ไมล์แท้ 100%ค่ะ เราไม่นับหนึ่งคัดเกรดรถทุกคันนะคะ มาให้พี่ๆได้ดูนะคะ มาให้พี่ๆได้เลือกกันนะคะ ไม่มีย้อมใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คันนี้นะคะเพียงแค่ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะคะเพียงแค่ยื่นสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลัง 3 เดือนหรือว่าล่าสุดนะคะ แล้วก็statement 6 เดือนแล้วหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะเพียงเท่านี้คุณก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ หรือว่าโทรมาที่ 0954864565 ค่ะ ปรึกษาฟรีค่ะคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทด้วยนะคะ คนที่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ก็สามารถออกรถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's